สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พี่น้องจ้า วันนี้กิน
หมึกสายจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้ม
ซาซิ
ซาซิมิจ้า
มิ หมึกดิบจ้าพี่น้อง ดิบเลยเลยนะจ้าเนี่ยสิกินเบิ่งครั้งแรก
ครั้งแรกคือกันจ้า
ว่ามันสิเป็นลักษณะจั่งใดพี่น้อง
เอาขี้ออกก่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ กินได้ป่ะแม่
จีบได้จ้ะ พี่น้อง
ว้า
ออกเลยจ้ะ
ดำปืดเลยพี่น้อง มันพ่น
แม่มันพ่น
พ่นใส่แม่เพี้ยนเลยจ้ะ
พ่นใส่
ชากเลย
ชากเลยนะจ้ะ
ตัดเป็นชิ้นเลยจ้ะพี่น้อง
แม่น
ไปตัดเป็นชิ้นกันจ้ะ
แม่น
นี่
เดี๋ยวไปเอากระดาษทิชชู่กันนะจ้ะ
จ้ะ เทื่อแรกเด้พี่น้องบ่ทันเคยกินจักเที่ยจ้ะหมึกดิบจ้ะ
เอาแม่เก็บน้ำมดดำ
จ้าอันนี้มันบ่พ่นจ้ะ
นี่มันพ่นเนาะ
จ้ามันบ่พ่นน้ำใส่
พี่น้องสิว่าโอ๊ย สุกแล้วตัวนี้มันบ่แม่นเลยจ้ะ <laughs> พูดอ่ะ
โอ้แม่
อุ้ย
เอา
มันเป็นยังไงแม่เก็บ
ชิมมึงก่อนจ้ะรสชาติสิเป็นจั่งใด
ชิมมึงจ้ะ
กินมึงก่อนจ้ะ
กินมึงก่อนแล้วล่ะ เป็นไงจ้ะ
หอมกรุบกรุบ อ๋อตัว ไง
น่านว่าสิกินพี่น้องดุนอยู่ว่าซั่นติ
<laughs> กวนเนาะพี่น้อง สิกินก็บ่กินยึกยักยึกยักอยู่ เป็นไงแม่ เกี่ยวกรุบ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  แม่เพี้ยนกินคำใหญ่พี่น้องมาเก็บกินคำหน่อยจ้ะ มันสิหนำกรุบกรุบนุบนุบ ผักนี่ก็ตัดต้นมาตั้งไว้เลยพี่น้อง เอามือมาเบิ่งดูแม่ จะเป็นหมึกจ้ะ ถือผลใจ
พี่น้อง ยอมรับว่าเหนียวอยู่จ้ะ เหนียวกรึบๆจ้ะพี่น้อง
เหนียวกรุบๆ
แม่เพ็ญกินตัวบักใหญ่คือว่ามันเคี้ยวโดนอยู่จ้ะพี่น้อง รู้สึกว่า จิ้มกับน้ำพริกเนี่ย มันสิรสชาติกลมกล่อมกันจ้ะ แซ่บน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ ชิมแล้วกันจ้ะ
แม่เจี๊ยบเคี้ยวบ่ดีจ้ะ กินตอนนี้หน่อย แม่เพ็ญเราเคี้ยวดี
ลองเบิ่งพี่น้อง ว่ากินเป็นโตสิเป็นจั่งใด
ขอทายดูพี่น้อง แต่หนังมันก็สิเหนียวหน่อยนึงอะ
แม่น หนังโตมันจ้ะ มาเนี่ย นั่งเบิ่ง สิกินโตมันจ้ะ
ขอทายเลยจ้ะ
แม่น โตมันนี่แม่เพ็ญสิบ่กิน มื้อนี้ว่าสิกินโตมันบ่กินจ้ะ สิกินอันหนวดมัน หนวดมันพี่น้อง แต่ว่าสิตัดออก
ตัดเครื่องมันไปจ้ะ
จ้ะ ลิ้นออกมาพี่น้องก็สิว่า โอ้ คือลิ้นยาวแท้เนาะ
แซ่บอยู่เลยแม่ ขอทายเลยจ้ะ
จ้ะ นี่จ้ะ สิเคี้ยวกรอบจ้ะ ถ้าเป็นโตมัน มันสิเป็นยังไงแม่เจี๊ยบ มันสิออกเหนียวๆ พี่น้อง
แม่นจ้ะ
สดๆเลยจ้ะ บ่ได้ลวกพี่น้อง สดๆ
หมึกดิบจ้ะ
ขีดจะหงซากเลย
นี่กินโตมันจ้ะ ว้าว
ครั้งแรกพี่น้อง หมึกสดๆเลยจ้ะ ไม่เจ็บปากได้ไง มันฉี่มันแตก
ปาดให้จ้ะ ใช้มีดเอา มีดปลายแหลม มีดตัดให้ ตัวนี้มันแตกแล้วจ้ะแม่
แตกไหมพี่น้อง เพิ่นเบิ่งโลดจ้ะ เพิ่นสิได้รู้ว่าเฮากินสด
ๆ ตัวนี้มันแตกแล้วจ้ะ
นะ มา
แตกมาก่อนนะจ้ะ
จ้ะ ไก่ตัดออกเลยจ้ะ เอาออกก็ได้พี่น้อง ออกแล้วพี่น้อง
ถ้าตัวบ่แตกมันจะเป็นสิ
<laughs> ตัดเลยพี่น้อง เอาเลยจ้ะ ลิ้นยาวอีกแล้ว <laughs>
ขอทิชชู่จักอันนะแม่ ขอบคุณค่ะ
มันปลาสิกินง่ายนะแม่เนาะ
จ้ะ
เนาะ
แม่นจ้ะ ตัวนี้มันสิเหนียวจักหน่อยจ้ะพี่น้องโตมันนี่จ้ะ แต่ว่าหนวด สิกรอบๆกรอบๆกรุบๆมีความเหนียวนิดนึงจ้ะ
แม่นจ้ะ
กินแบบดิบๆด้วยจ้ะ ถ้าเอาไปลวกมันก็สิกรอบแซ่บนะจ้ะ
ฉี่ออกพี่น้องก็สิฮู้ว่าเฮากินดิบเด้ ฉี่แท้เลยพี่น้องปกติหั่น มันก็เวลาสุกมันก็เป็นจังไดดีคือกันบ่จ้ะ มือดำเลย นี่จ้ะ นี่จ้ะ
ตัวหนวดนี่แซ่บจ้ะ
ฮะ
แซ่บอีหลีหนวด
ดูไปมาจ้ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ดีจ้ะ
หน้ามันดำนะ แม่เพ็ญบ่ทาหน้ามื้อนี้จ้ะ นี่คือหน้าปกติของแม่เพ็ญเลยจ้ะ เป็นคนผิว ดำแดงนะแม่เจี๊ยบ
ค่ะ
โอ้ ดำ เล็บก็ดำไป ตอนมาใหญ่ก็ไปได้
นกก็ฮ้องดีจ้ะพี่น้อง วิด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 อยู่ โอ้ตัวนี้มีฮอดไข่พี่น้องแต่ว่าไข่บ่ใหญ่ดอกจ้ะ นี่จ้ะ มีไข่น้อยจ้ะ สดๆเลยจ้ะ ตายเลยจ้ะ
บ่แม่นว่าบ่ล้างนี่จ้ะ คั้นน้ำเกลืออย่างดี
ล้างมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ล้างแบบสะอาดเลยจ้ะ
คั้นน้ำเกลือแล้วก็หยังก่อ วิธีเฮ็ดแม่เจี๊ยบว่าเป็นคนเฮ็ดจ้ะ
คั้นน้ำเกลือออกแล้วก็ล้างสันไอ้ เขาเอิ้นก้อนอิหยังเนี่ยก้อนสันส้มบ่ ล้างออกดีๆล้างน้ำออกให้หลายๆน้ำพุ่นเด้อจ้ะ ให้มันสะอาดนะจ้ะ
ปลาหมึกมามันสิเค็ม ก็เลยล้างออกว่ามันเค็มจ้ะ
น้ำจิ้มก็ซีซาดจ้ะ แซ่บเลยเนาะ
เอาเลยจ้ะ
จ้ะ
หอมเปรี้ยว กระดองมันจ้ะ แม่เจี๊ยบแล้วเอาขี้ออก <laughs> แม่เพ็ญเฮ็ดบ่เป็น ตัดบ่ได้ขี้แตกปานนั้นจ้ะพี่น้องจ๋า หยิบแม่เจี๊ยบ
จ้ะ
แซ่บนำกันจ้ะ
แซ่บจ้ะพี่น้อง
แซ่บ
ยอดจ้ะ เยี่ยม มันสิเอา มันขึ้นนี่จ้ะ
ค่อยๆ นำไปจ้ะ มาแล้วค่ะ อยู่นี่ไหมล่ะ ให้หยัง
พุ่น เข้าพุ่นจ้ะ
ตัดอีกบ่แม่เจี๊ยบ
จ้ะ แซ่บ ตัวมันพี่น้อง ต้องออกไปแล้ว สดแท้บ่แล่นเลยจ้ะ แล่นออกไปนอกพุ่นเลยจ้ะ สดหลาย
ให้กินมันนี่พอดีพี่น้อง มันสิบ่
ประมาณนี้จ้ะ
ยำง่ายจ้ะ เพราะว่าปลาหมึกไอ้
กินง่ายจ้ะ กินง่ายๆ จ้ะ
มันสิเหนียว
มัน
เหนียวหยำกรึบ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 พี่น้อง แต่ว่าเหนียวอยู่จ้ะ กินสดเบิ่งเนาะ
แซ่บเลยนะ
ไม่ร้องลูก
เล่นไง เล่นจ้ะ
ไม่ร้อง ไม่ร้องนะ พี่น้อง หมาน้อยจ้ะ ได้ยินเสียงบ่
เล่นแล้วก็ฮ้องกันจ้ะ
ขุมทรัพย์
เล่นของเล่นอ้ายพี่น้อง ม่วนหลาย
เนี่ย นั่งลง
กินหนวดมันเลยเนาะ หัวมันไว้นี่ก่อนจ้ะ ตอนนี้มันกินยากนะพี่น้อง แต่ตอนนี้หน่อยจ้ะ ซ้ำหมอกินแซ่บนี่แหละจ้ะพี่น้อง เอาปากออก ปากคุณออก
แซ่บปะ
แซ่บจ้ะ กรุบกรับกรุบกรับ
ซาซิมิ หมึกสาย ยังเดือดอยู่นะ
เดือดเนาะ
พี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญด้วยจ้าพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง สู้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องกดติดตามด้วยพี่น้อง กดแชร์ เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ของแม่เพ็ญด้วยจ้าพี่น้อง แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบกะกินซาซิมิหมึกสายเนาะพี่น้อง
จ้า ฝากช่องแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบนี่ด้วยจ้าพี่น้อง
คลิปนี้แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบกะขอขอบคุณจ้า
จ้า